สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องที่ เป็นเครื่องเชื่อมนะครับ ได้สั่งจาก Lazada ไว้นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงลดราคาก็เลยสั่งไว้นะครับ อีกอย่างหนึ่งตัวเก่าก็ใช้ไม่ค่อยดีแล้ว นะครับ เป็นเครื่องเชื่อมในราคาที่ ไม่แพงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ตามปกหรือไม่นะที่สั่งไว้ ตอนนี้ยังไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรนะครับ ข้างในเป็นกล่องสีแดง นะครับ เขาใส่กล่องข้างนอกไม่ทิ้งนะครับ ผมก็จะได้ปาดข้างนอกออก นะครับ ฉีกไปเลยครับ พวกกล่องไม่ได้ใช้ โอเค ครับ อันนี้เป็น กล่อง ยี่ห้อนะครับ มาซากินะครับ เป็นตู้เชื่อม ข้างกล่องเขียนว่ามาซากิ มิกนะครับ 800 Japan Technology นะครับ Multifunction Design อ่านไม่ออกนะ อะไรไม่รู้นะครับ มองไม่ค่อยชัด เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะครับ ว่าเขาจะแถมอะไรมาบ้างข้างใน นะครับ ก็คงจะเป็นพวกหน้ากากนะครับ ถุงมือ นะครับ ตามแบบฉบับที่ เราซื้อเครื่องเชื่อมเขามักจะแถมมาให้นะครับ หน้ากาก ถุงมือ ก็มีถุงมืออันดับแรกนะครับ ถุงมือหนึ่งคู่ อันนี้ยังติดกันเลยครับ เอาไม่ออกแสดงว่า ยังไงไม่รู้นะฮะ ยังเป็นคู่อยู่ นะครับ การห่อมากล่องมันก็ขาดนิดหนึ่งนะครับ มีอะไรอีกครับ อันนี้น่าจะเป็น ไอ้ที่ถือนะครับ อันนี้คงจะเป็น สายขั้วนะฮะ สายขั้ว ขั้วลบนะครับ นี่น่าจะประมาณเมตรกว่าๆนิดหนึ่งนะครับ ไม่ถึง2เมตรฮะ ต่อไปก็เป็น สายเชื่อม ขั้วบวกนะครับ อันนี้เล็กๆนะ แต่ว่ารู้สึกว่า น่าจะจับถนัดนะแข็งแรงดีนะครับ แต่ว่าเล็กไป คีบแน่นหนาดีนะครับอันนี้ โอเคนะครับ ต่อไปก็เป็นแปรง ที่เคาะด้านนี้นะครับแปรงซึ่งเขาจะ เอาไหม แถมมาให้นะครับ ต่อไปเป็นลวดนะฮะ เป็นลวดฟลักคอนะครับ ก็แถมมา1ม้วนแต่ว่าไม่ถึงกิโลนะครับนิดเดียวเอง น่าจะไม่ถึงครึ่งกิโล ต่อไป ข้างมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นสายเชื่อมสายเชื่อมอีกตัวหนึ่งฮะเขาเรียกว่าสายเชื่อมมิก นะครับ เขาบอกว่าประมาณ4เมตร นะครับ ประมาณ4เมตร ครับให้มาประมาณ4เมตร เราไม่ได้วัดนะครับ เป็นสายเชื่อม แบบมิกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเครื่องกันนะ ปึ๊บ ยกตัวเครื่องออกมา ตัวเครื่องก็ไม่ใหญ่มากนะครับ นี่คือหน้ากาก หน้ากากนี่ก็ นะครับ อันนี้ก็เป็น กระจกที่หน้ากากนะครับ หน้ากากนี่คงไม่ต้อง ผมไม่เคยได้ใช้นะหน้ากากลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะว่าใช้ไม่ถนัด ได้หน้ากากมา อันนี้ก็คงจะเป็นที่จับตรงหน้ากากนะครับ ครับหลังจากเราเปิดกล่องมาแล้วนะครับ masaki นะครับเป็นตู้เชื่อมมิก นะครับแล้วก็ตู้เชื่อม MMA นะครับ มาดูปุ่มนะฮะดูปุ่ม เราลองเปิดไฟ ดูก่อนนะครับอาจจะมีเสียงดังพัดลมนิดนึงนะครับ แต่ก่อนอื่นขอแนะนำก่อนนะครับ ตรงนี้เป็น ตัวเชื่อมนะฮะ สาย MMA นะครับก็คืออันนี้เป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ เราก็จะ ใส่ขั้วบวกไปด้านนี้นะฮะด้านขวามือหมุนให้แน่นนะครับ หมุนให้แน่นไม่ให้ขยับได้ อันนี้คือด้าน ขั้ว นะครับ นี่ด้านขั้วลบนะครับ ที่คีบกับ ลวดเชื่อมนะครับ ต่อไปด้านขั้ว ลบนะครับ ด้านขั้วลบจะเป็นแบบนี้นะครับ ไว้คีบกับชิ้นงาน อันนี้ก็หมุนเข้าไป เดี๋ยวเราจะทดสอบการเชื่อมแบบ MIG นะครับ ส่วนสาย MIG เราก็ จะมีตัวล็อกอยู่นะครับเราก็แค่กดเข้าไป เนี่ยจะมีตัวล็อกอยู่ด้านนี้นะครับเห็นไหมเป็นปุ่ม อยู่ด้านบนเสร็จแล้ว ก็หมุนเข้าไปครึ่งรอบนะมันก็จะล็อกได้พอดีนะ ส่วนสายเล็กนี่ก็ มันจะมีตัวเสียบเข้าไปนะฮะเป็นลักษณะนี้นะ ด้านบน ก็หมุนให้แน่น หมุนปิดให้แน่นนะครับ รุ่นนี้นะครับ จะมี USB นะครับ USB ด้วย 800 แอมป์นะครับทั้ง MIG และ MMA นะครับ ทีนี้เราลองมาเปิดเครื่องนะครับ จะมีปุ่ม MMA นะครับปุ่มอันนี้ไม่ใช้นะครับเป็นปุ่มติ๊ก เป็นลักษณะการเชื่อมแบบติ๊กนะครับแต่เราไม่ใช้ นะอันนี้มีแค่2ระบบครับเป็น MMA กับ ประเภท MIG นะครับ ส่วนนี้ปุ่ม MIG นะครับ อันนี้ปุ่ม MIG เป็น flux core ขนาด 0.8 นะครับอันนี้เป็น flux core 1.0 นะครับโดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาเปิดการทำงาน นะครับ อาจจะมีเสียงพัดลมดังนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าปุ่มนี้แดงแสดงว่าอยู่ในลักษณะเชื่อมแบบ MMA นะครับเราก็กดปุ่มตัวนี้นะฮะปุ๊บ ถ้ามาลิฟต์ตัวนี้เป็นติ๊กนะฮะแต่เราไม่ใช้นะครับปุ่มนี้ก็ไม่ใช้นะฮะเพราะว่าเป็นปุ่มที่ เขา เตรียมไว้เพื่อ สร้าง masaki ตัวนี้ให้เป็นลักษณะการเชื่อมแบบติ๊กนะครับ เราก็จะใช้แบบเป็น flux core นะครับปุ๊บ อันนี้เป็น 0.8 นะฮะใช้ลวด 0.8 อันนี้สามารถ หมุนได้ถึง 800 นะครับ 800 แอมป์นะหมุนไปเรื่อยนะครับเห็นไหมตัวเลขก็จะเปลี่ยนไป นะครับ 800 แอมป์ อันนี้ก็ สูงสุดก็ กินไฟโวลต์นะครับ 5 จุด เป็นมิเตอร์วัดโวลต์นะครับ สูงสุดคือ 5 นะฮะ 5.0 โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเชื่อมแบบ MIG ดูก่อนนะครับ เราลองพรไฟดูก่อน นะครับ เอาสัก200นะพอนะครับ หมุนถอยหลังไปเรื่อยนะครับหมุนถอยหลัง นะครับสัก200ส่วนตัวนี้ก็ไม่ต้องไปปรับนะฮะ เดี๋ยวอาจจะปรับให้เหลือสัก2เช่นเดียวกันนะฮะ ผมจะหมุนไปประมาณสัก200เราจะลองเชื่อมแบบ ติ๊กดูก่อนนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็สัก2พอ 2.8 พอนะครับ ทีนี้เราก็จะมาใส่ลวด ฟักคอนะครับ ลวดนี้ก็ดูขนาดนะฮะขนาดเขาบอกไว้ว่าไซส์นะครับ 0.8 มิลนะครับ เดี๋ยวเสียบใช้ตัวนี้ปิดเครื่องก่อนก็ได้ครับปิดเครื่อง เพื่อใส่ลวดตัวนี้นะฮะลวด จะมีรีเลย์นะครับรีเลย์ ดับแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ มาใส่ลวด ถ่ายตรงนี้นะครับ วิธีการใส่ลวดนะครับเราก็หมุนตรงนี้ออกก่อน หมุนออกเป็นแบบนี้นะฮะ จะได้ใส่ นี่ก็ปลดออกฮะ แล้วก็อันนี้ก็ง้างขึ้นปุ๊บนะครับ ตัวนี้ก็ลองดูสิฮะว่า เราจะใช้ลวดแบบไหน ครับก่อนใส่ลวดท่านก็ต้องดู ไอ้ตัวนี้นะครับลวดมันจะผ่านลักษณะอย่างนี้นะอยู่ด้านบนต้องเข้าได้พอดีนะครับ อันนี้ขนาดลวด 0.8 อันนี้ก็ 0.8 เอาออกครับด้านออกด้านนี้ นะครับเพื่อให้ลวดผ่านตรงนี้ ตัวนี้ก็หมุนเข้าไปแบบเดิมนะครับ กดเข้าไปอย่างนี้นะฮะมันจะผ่านแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลวดลวดนี้ต้องอยู่ด้านล่างนะครับไม่ให้อยู่ด้านบน ระวังมันจะเด้งออกมานะครับ เราก็ใส่ลวดเข้าไปแบบนี้นะฮะ จนกว่าลวดมันจะโผล่ด้านโน้น นะครับ ครับเราใส่ลวดไปแล้วเราก็อย่าลืมใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ ปึ๊บ สปริงใส่ไปงี้ครับแล้วก็หมุนให้เข้าที่เดิม แบบนี้นะครับหมุนเข้าไป หมุนเข้าไปโอเคประมาณนี้ ตรงนี้เราก็ตัดนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า ถ้าไม่ตัดแล้วมันจะเข้าลำบากนะครับ อันนี้อย่าเพิ่งกดลงนะครับ ต้องนี้ก่อนใส่ลวดให้เรียบร้อยก่อน ตรงนี้ หมุนออกก่อนก็ได้ครับให้ลวดโผล่มา ลวดโผล่ไปหรือยังครับลวดโผล่ยัง
มาแล้วมาแล้ว
โอเคนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะฮะ กดตรงนี้ลงนะครับแล้วก็ ขึ้นแบงบน โอเคนะครับลวดมันก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ เห็นไหมฮะรูที่จะใส่ลวด ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุน โอเคอยู่แล้ว นะครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะ แล้วก็ปิด โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการเชื่อม เปิดไฟตั้งค่าไฟไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับเราจะต้องสลับขั้วนี้นิดนึง เราจะต้องเอาขั้วลบไปใส่ทางขั้วบวกนะครับ ถอดขั้วบวกก่อน นะครับอันนี้ไม่ใช้นะฮะ ตัวนี้ไม่ใช้นะฮะ เพราะเราต้องการเชื่อมแบบ ติ๊กเราใช้ขั้ว ลบนะฮะ มาทางขั้วบวก นะฮะเอาไว้คีบ นะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนเชื่อมเราต้องสวมถุงมือให้เรียบร้อยก่อน ป้องกันอันตรายนะครับความร้อน อาจจะเกิดขึ้นได้ นะครับอันนี้เป็นการทดสอบนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวลองทดสอบ เราจะไม่เชื่อมนะฮะเราทดสอบก่อน เหล็กตัวนี้นะครับ โอเค เราจะลองลากอย่างนี้นะครับ เปิดไฟครับ เราเปิดไฟประมาณนี้นะฮะ200ก็พอ อันนี้ก็ สัก 2-3 พอนะครับครับตอนเรากดตรงนี้นะครับลวดมันก็จะวิ่งมา ลองดูลวดก่อนนะครับ ให้ลวดโผล่มาก่อน อาจจะช้านิดนึงนะครับ ครับลวดโผล่มาแล้วนะครับ ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ พอเรากดลวดมันก็จะโผล่มาโอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเชื่อมกันเลยครับใช้ไฟประมาณสัก100 กว่าพอนะครับโอเคนะครับเราจะลองเชื่อมดู การเชื่อมนะฮะเราต้องกดนี่ไปด้วยนะฮะเชื่อม เราต้องกดไม่งั้นลวดไม่ขึ้นนะครับ โอเค ครับเราจะเริ่มเชื่อมนะครับ ลากมานะครับ ครับสิ่งที่ได้นะจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้ผมเชื่อม นะจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ สามารถเชื่อมเหล็กบางได้นะครับ เห็นไหมฮะ ครับอันนี้คือไฟประมาณ192นะครับแอมป์ก็1กว่านะครับ 1.9 แอมป์หรือ2แอมป์ก็ได้นะครับ ครับโอเคนะครับนี่เป็นการทดสอบการเชื่อมระบบ ติ๊ก ขออภัยนะครับเป็นการเชื่อมระบบมิก ใช้ลวดฟักคอโดยไม่ต้องใช้แก๊สนะครับ ด้วยเครื่องเชื่อมยี่ห้อ masaki นะครับยี่ห้อ masaki เหมาะสำหรับ DIY นะครับ DIY โอเคนะครับนี่คือการอันนี้ผมไม่ได้เชื่อมแบบ ต่อกันนะครับลองกดเชื่อมแบบเหล็กหนาๆก่อนนะครับแต่คิดว่า สามารถจะทำ DIY กับเหล็กบางๆได้นะครับโดยตรงนี้นะครับเราก็จะ โอเค นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจเจมาแล้วด้วยนะครับสวัสดีครับ